แนะนำประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะเชิญ พี่คาพินนะอาจารย์คาพินนะครับ ชื่อคาพินเนาะเป็นคนแนะนำแล้วก็แนะแนะแนะนำเด็กเนาะเพราะว่าจะได้เป็นวิทยากรกับเราทั้ง
อ่า ได้
สองวัน
อืม
สามวันด้วยหรือเปล่า <laughs> ดูที่
<laughs> นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอย่างที่อาจารย์เบิร์ตบอกเป็นสตูดิโอด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่แขวนงานไว้สำหรับนักสะสมที่เขาอยากเข้ามาดูงานเราก็มีงานให้ชมด้วย แล้วก็เป็นที่ทำงานไปในตัว แล้วก็รวมกับเป็นที่อาศัยด้วย เป็นบ้านเป็นสตูดิโอแล้วก็เป็นแกลเลอรี่ด้วย สำหรับที่นี่ก็พี่กับแฟนพี่คือคือพี่เฟิร์นครูเฟิร์นก็ย้ายมาอยู่ประมาณสัก ปีกว่าๆ เพิ่งเริ่มขยายมาจากในตลาด เพราะว่าในตลาดก็ครูเฟิร์นก็เป็นครูสอน
portrait ไม่ใช่ภาพถ่ายนะ ถ้าใครชอบเขียน portrait ต้องดูนะครับ และใครสงสัยว่าอาจารย์ครับมีข้อแนะนำหรือผมชอบอย่างนี้มีอะไรพิเศษนะถามเลยนะครับ เราต้องถามเลย
เดี๋ยวพาทัวร์แล้วก็
ที่ดี
ตอนท้ายเรามานั่งคุยกันก็ได้เนาะใครมีข้อสงสัยอะไรอยากรู้อะไรก็ถามได้ อย่างนั้นเดี๋ยวพี่พามาดูกันตรงนี้ตอนแรกจุดแรกเลยก็ได้นะ แต่ระยะหลังอะเห็นไหมพี่จะเอาพู่กันมาลูดให้มันเบลอ เพื่อแบบว่าเรามาล้อกับความเป็นภาพถ่าย ภาพถ่ายบางทีเราจะเห็นไหมว่าระยะหลังมันเบลอได้ตามเลนส์มันอะอ่าเลนส์ละไม้หลังเลนส์อะไร แต่นี่เราเอากระบวนการทางจิตรกรรมมาใช้ การทำให้มันเบลอโดยการใช้พู่กันปาด มาดูใกล้ๆมันก็เห็น detail รอยปาดเลย
สีน้ำมันใช่ไหมอาจารย์
สีน้ำมันครับ
สีน้ำมัน แต่ถ้าสีอะคริลิกใช้เทคนิคตรงนี้ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ สีอะคริลิกมันจะแห้งเร็ว
มันแห้งเร็ว
เวลาเราจะปาดเราเป็นได้พื้นที่ที่กังนำเลย ตรงกลางโซล
โอ้
ใช่
ไปต่างประเทศหลายครั้งจน เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงต่างประเทศแล้วก็กลับมานี่อีก
ใช่
ก็เรียกไปดังไปดังไปดังข้างนอกแล้วก็เข้ากลับมากลับมาดังข้างในอีก
พี่หนุ่ยนะครับ แล้วก็พี่ฟ้านะครับผม พี่พี่ทวีตันครับ พาพาเดินแล้วกัน ก็อันนี้จะเป็นหอศิลป์ที่เก็บงานน่าจะรวมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เลยของของเมืองไทย ถ้าเราเป็นเป็นแบบเรียนในหนังสือ ตั้งแต่เขาเรียกว่ายุคศิลปะ modern art ยุคแรกๆ ตั้งแต่ยุคอาจารย์ศิลป์ เริ่มมาสอนหนังสือ สอนที่โรงเรียนประณีตศิลป์ก่อตั้งตั้งแต่สมัยก่อน ก็จะมีงาน collect สะสม ตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันเลย
ที่เราเห็นในชั้นล่างเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นงานเก่าทั้งหมดเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเริ่มเลยก็ศิลปินท่านแรกนะครับก็จะเป็นงานของช่างเขียนไทยในสมัยรัชกาลที่สี่ครับเราจะเห็นได้ว่าก่อนที่ ศิลปะเนี่ยมันจะมาเป็นแบบเนี้ย ช่าง ประเทศไทยหรือว่าสยามสมัยก่อนมันจะมีแต่ศิลปะที่เป็นประมาณนี้หมดเลย
แรกที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะ ก่อนที่สมเด็จรัชกาลที่ ห้า ท่านเจ็ดท่านจะเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง สิบห้า ปีนะคะสองชิ้นนี้ก็จะเป็นงานที่ดั้งเดิมมาเลยนะคะ ทั้งผ้าทั้งกรอบนะคะ เทคนิคก็จะเป็นสีเทมเพอราบนผ้าใบนะคะ ก็คือสีเทมเพอราที่มันเป็นเหมือนสีฝุ่นนะคะ แล้วก็ไปผสมให้มันมีตัวยึดเกาะแล้วก็ทาลงไปนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าที่ต้องจัดการประกวดครั้งแรกขึ้นเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้ามาเนี่ยก็มีเหล่ายุโรปพวกโปรตุเกสพวกอะไรเงี้ยค่ะเข้ามาล่าอาณานิคมนะคะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวรัชกาลที่ห้าท่านก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเออเราต้องแบบเหมือนจัด contest อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นการประกวดอะไรเงี้ยเพื่อให้ต่างชาติเนี่ยเห็นว่าเราอ่ะมีการไม่ใช่ประเทศที่เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนมีการพัฒนาแล้วก็เลยจัดการประกวดครั้งแรกขึ้นนะคะสองชิ้นนี้งานพร้อมกรอบเนี่ยอายุสิริรวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบปีนะคะ อิตาลีนะคะช่วงนั้นรัฐบาลมุสโสลินี เหมือนกับว่าเสร็จสงครามโลกใหม่ๆนะคะแล้วก็รัฐบาลมุสโสลินีเนี่ยก็ไว้วางใจให้อาจารย์ศิลป์เนี่ยค่ะทำเหรียญเหรียญพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนเหรียญเงินเหรียญทองอะค่ะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยได้จัดการประกวดคอนเทนต์กีฬาอะไรต่างๆแล้วก็ให้อาจารย์ศิลป์เนี่ยค่ะปั้นเหรียญเพื่อมอบให้กับนักกีฬาที่ได้รับรางวัลนะคะส่วนชิ้นนี้ค่ะเป็นดันเต้นะคะก็จะเขาก็จะเป็นเหมือนแบบกวีนักวิชาการอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ศิลป์ปั้นตอนที่ท่านเรียนอยู่ปีห้านะคะ
คน นะครับฉะนั้นวันนี้ ในฐานะที่อาจารย์เป็นเจ้าของพื้นที่เนาะก็อยากจะรบกวนท่านอาจารย์แนะนำตัวเองแล้วก็ แนะนำเด็กๆนักศึกษาน้องนักศึกษาว่าที่นี่คือที่ไหน นะครับชื่ออะไรอะไรแล้วก็ที่พักเป็นยังไงบ้าง ไฟห้องน้ำสถานที่เป็นยังไงบ้างเผื่อเด็กบางบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าเขาพักอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เผื่อเดินมาฝั่งนี้ห้องน้ำใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับอาจารย์ก็ขอรบกวนท่านอาจารย์แนะนำสถานที่แนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำนักศึกษาครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ อยู่ในไร่นี่นะคะเหมือนพี่เหมือนน้องแล้วก็ มีความปลอดภัยนะคะนักศึกษาทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะ ไม่ปลอดภัยนะคะ ส่วน ที่บริการของเรานะคะห้องพักต่างๆนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งได้นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็สะดวกสบายก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์สถานที่ของเราด้วยนะคะนักศึกษาทุกท่านนะคะถ้ามาในไร่วนกุลของเราราคาก็ถูกแล้วก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องสามารถมาปิ้งย่างทำกินอะไรได้สะดวกสบายนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยเสียงดังก็ได้นะคะ
ก็จบปริญญาโทกับปริญญาตรีที่ศิลปากรเรียนที่เดียวเลย สไลด์ถัดไปได้เลยครับ ครับผม ต่อไปได้เลย ก็ยังเป็นงานเขาเรียกว่างานทดลอง อย่างพี่อะชอบที่ที่เราดูกันพี่อธิบายว่าอย่างพี่อะเป็นคนชอบ abstract แต่ชอบภาพเหมือน แต่ตอนปริญญาตรีอะพี่ก็ทดลองเลยว่า abstract มันเป็นไปได้ยังไงบ้าง มันมีวิธีการทำยังไงบ้าง ชุดแรกก็เลยเป็นสนามสี ก็เหมือนเอาสีมาละเลงในภาพเลย แล้วเราก็มีใส่รูปคนเป็นความเคลื่อนไหวเข้าไปด้วย sketch sketch ในการก่อนขึ้นงาน ชุดก่อนก็จะมีสเก็ตว่าปาดจังหวะประมาณนี้ประมาณนี้ ดูทิศทางฝีแปรงแล้วก็ ค่อยขึ้นไปงานจริง แต่จริง ก็จะเป็นช่วงงานปริญญาโทแหละฮะ ชุดก่อนหน้านี้จะเป็นงานชุดปริญญาตรี ส่วนใหญ่ชุดงานปริญญาตรีก็จะเป็นเชิงทดลองซะเยอะ เชิงเขาเรียกว่าหาอัตลักษณ์เราว่าเราชอบประมาณไหน เราสนใจแล้วเราอยากแสดงออกประมาณไหน ทีนี้งานเริ่มปโทก็จะเป็นงานเริ่มเขียนจริงจังมากขึ้น ถัดไปได้เลยครับผม อ่าชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เราเห็นกันที่บ้าน เป็นที่ ในสตูดิโอที่เราเพิ่งไปดูตอนตอนเช้ามา ชุดนี้ก็จะเริ่มเขียนจริงจังมากขึ้น ในการแสดงออกเรื่องของ abstract ที่มันเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึก ก็จะไม่ได้เขาเรียกว่าลงทั้งภาพแล้ว แต่เราเริ่มกำหนดสัดส่วนให้มันมีจังหวะมันมีทิศทางมากขึ้น ภาพนี้จะให้ความสำคัญกับพวกภาพเหมือนในการเป็นสิ่งที่เล่าเรื่องอืมแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า expression คือนามธรรมตัวเนี้ยเป็นตัวสอดแทรกให้ภาพภาพเหมือนมันโดดเด่นมากขึ้น ด้วย แล้วก็เอางานชุดนี้ไปแสดงต่อ ชุดนี้ก็จะพูดถึงเรื่องพฤติ
ของเรา อยากจะวาดตรงไหนในสวนซ่อนศิลป์เนี่ยเดี๋ยวไปถึงจะเดินเข้าไปข้างในเนี่ยลูกอยากวาดตรงไหนได้เลยนะครับ มันมีแบ่งเป็นสองโซน โซนหนึ่งสวนซ่อนศิลป์โซนหนึ่งเป็นร้านอาหารของของลูกชาย นะครับ วันนี้เขาก็น่าจะคนพอสมควรวันอาทิตย์ ก็ ลุงเอง อย่างที่บอกว่ามาอยู่ปากช่องเนี่ย รวมแล้วก็สี่สิบกว่า
เรียนศิลปะและประสบความสำเร็จในการทำศิลปะนะครับชื่นชมมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่าเด็กๆวันนี้เนี่ยที่ได้ฟังเนี่ย ปีสี่ก็ตาม ปีหนึ่งก็ตาม ได้ความรู้นอกห้องที่นี่เยอะมากนะครับ เป็นสิ่งที่อาจารย์ไม่เคยได้สอนพวกเขานะครับ วันนี้ก็ในนามของ คณะทัศนศึกษานะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ลุงน้อยกับป้าเล็ก แล้วก็ครูครูเฟิร์นครูคาพินนะครับ ที่ให้โอกาสเด็กๆได้มาพบเจอสิ่งที่ผมว่ายิ่งใหญ่นะ และผมอยากจะเดินเข้าชมป่าแล้วตอนนี้ <laughs> นะ แล้วชมงานศิลปะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงและก็ก็ความมุ่งมั่น และก็ความจริงจังในการทำงานนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติของ นักศึกษาและก็คณาจารย์ที่ได้มาเยี่ยมชมนะครับ ขอบพระคุณลุงน้อยกับป้าเล็กมากนะครับ ผมขอบคุณครับ
สิ่งสำคัญเลย เส้นที่มันแยกระดับเขาเรียกว่าพื้นกับท้องฟ้าอย่างเงี้ย พอเราไม่มีเส้นนั้นอะมันจะดูวัตถุมันลอยหมดเลย มันไม่รู้ว่าอ่าเส้นด้านหลังอยู่ตรงไหน ทิวเขาอยู่ตรงไหนอ่าหรือว่าพื้นอยู่ตรงไหน มันหายไปกันหมดเลย เนาะ แล้วก็ที่อยากจะแนะนำเรื่องการลงสีเป็นข้อสองนะคือว่า ใน รูปธรรมชาติต้นไม้มันไม่ใช่ว่าจะมีแค่สีน้ำตาล บางทีเราลองหันไปดูอะสีน้ำตาลถ้าเราจะระบายสีน้ำตาลอย่างเดียว แล้วเราแล้วสีเราอะ เรามีสีตั้งหลายสี เราลองหาความสนุกมากขึ้น อาจจะหาสีอะไรมาแทนสีน้ำตาลไหมหมายถึงว่าอาจจะมีสีแดงแทนไหมสดสดขึ้นมาบ้าง สีชมพูบ้าง สีส้มบ้าง มองรวมๆปุ๊บมันก็คืออยู่ในเฉดเดียวกับสีน้ำตาลอ่าเห็นไหมมันเป็นเขาเรียกว่าสีโทนร้อน แต่เราสามารถเอาสีอื่นมาแทรกให้มันมีความสนุก มีรสชาติในงานมากขึ้นได้ อันเนี้ยจะแนะนำให้มันมีความพิเศษมากกว่าปีหนึ่งคือว่าเราไม่ได้คำนึงถึงแค่ความถูกต้องความสมบูรณ์อย่างเดียว แต่เราต้องคำนึงถึงเขาเรียกว่างานจิตรกรรมที่มันมีเขาเรียกรสชาติของการ painting อืม
เขียนแบบที่แบบเฮ้ยไม่ต้องกลัวดอกอาจารย์ชยานินอาจารย์แหลมจะมาวิจารณ์หนูเป็นไงเนาะ
ไม่ไม่ใช่ปีหนึ่งแล้วนี่ปีสองปีสองแล้วเราแสดงออกได้เลย
ไม่ใช่ไม่ เรามาเขียนแบบสนุกเลย ไม่ต้องกลัว
เออ
แล้วก็เขียนให้มันมีความสุขนะไม่เป็นนะ ไม่ต้องไม่ซีเรียสแต่ว่าอันนี้เป็นไปได้คือ ไม่ต้องเขียนโครงสร้างที่เป็นอาคารให้เขียนต้นไม้สวยๆแม่น้ำให้มันลื่นไหลมี perspective วิ่งเข้าไปข้างใน แต่เขียนต้นไม้ทื่อๆมาอย่างนี้ไม่เอาเด้อ โอเคไหมเลยเนาะ อ่าโอเคงานแค่นี้แหละ
อะไรเจาะไปที่เดียวเลยใช่ไหม ให้อาจารย์แหลมถามดีกว่าน่าจะ
อืม
ถูกทางอาจารย์แหลม
ให้ให้ถามว่าเออวาดรูปอะไรตอนนี้อันนี้อันนี้นำเสนออะไรดีกว่า
พลูด่างเหรอฮะ
ที่จะนั่งทำมันก็ยังดีกว่า แต่เหมือนสมาธิเรามันไม่ได้อยู่กับตัว พูดถูกไหม อ้าวอาจารย์พูดอาจารย์พูดเดา
เอา
คือเรา
น้ำได้ขนาดนี้ นะ มีลายเซ็นด้วยนะ
ตั้งใจครับลายเซ็นเนียบเลย
ก็ดีนะเห็นนะ คือเขียนแบบไม่ต้องมีอะไรหรอกอ่ะเขียนต้นมะพร้าวครึ่งต้น ต้นนั้นส้นไทรครึ่งต้นนะมีรองเท้าแตะสีเขียวสีเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเรือ เรือเหรอ
ช้างดาว
เรือเหรอ
เรือ
มันเป็นเรือเหรอ
เป็นเรือครับ
อ๋อตรงนั้นมีเรือด้วยเหรอ
มันมีเรือครับ
อ๋อแล้วเป็นสีนี้
แซวแล้วเขิน
เป็นสีนี้ได้นะ
สีนี้สีนี้
อ๋อ
สีแดงกับสีน้ำเงิน
โอเคโอเคไม่อาจารย์ไม่ได้สังเกต โอเค นี่เนี่ยสนุก แป้งเออต้องมาดูเคนเนี่ยสนุก นี่
หนูออกเดินไปหนูก็ไหว้เจ้าพ่อก่อน หรือไม่ก็จุดธูปบอกเจ้าพ่อก่อนว่าเรามาขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ขอให้การทำงานของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่ามีอุปสรรคอะไรนะคะ เพราะท่านจะคุ้มครองเราอยู่ในจุดนี้ เพราะฉะนั้นคนเรือเราหรือสตาฟเราเวลาจะลงเรือก็จะอธิษฐานบอกเจ้าพ่อเหมือนกัน แล้วเราก็จะมีของเซ่นไหว้เจ้าพ่อในแต่วันเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็วันพุธเอ้ยวันพระทุกวันพระก็จะมีของไหว้นะคะ แล้วก็ท่าเรือ น้องลองไปดูท่าน้ำผุดแล้วเดินย้อนกลับมาดูท่าเรือท่าเรือเราจะมองได้สองมุม แต่ถ้า อยากเห็นชัดๆว่าเราจะพายมุมไหนน่ะ ต้องลงเรือไปดู เพราะเรือมันมุมของการพายเรือมันสวยมากนะคะ แต่ถ้าน้องยังไม่ลงเรือน้องก็วาดข้างบนก่อนเพื่อนักเรียนจะวาดได้จุดไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ที่แนะนำคือสวยทุกจุด นะคะ
ขึ้นมา อ่ากรรมการมีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์ยกแค่สามครั้งนะครับอ่าใครให้ชิ้นนี้เข้าสามชิ้นยกมือ หนึ่งชนะขาดอ่าอันนี้เข้าไปหนึ่งครับ กรรมการเหลือแค่สองนะครับอ่าใครให้ชิ้นนี้ยกมือครับ หนึ่งสองสาม กรรมการมีเจ็ดแสดงว่าชิ้นนี้ตกอ่าลงมา เดี๋ยวนี้เทคนิคอันนี้เอาดินเอาอะไรไม่รู้มาทำ
เอาทรายเอาทราย
เอาทรายมาทำ
แล้วเป็นปีหนึ่งซะด้วยสิ
เป็นปีหนึ่ง อันนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็นเทคนิคเพียวๆ จะโชว์โชว์ความสด
สามารถ
เออเออ
อ่าไหนใครเป็นคนสอนที่นี่
ตื่นเต้นนะคะ ค่ะก็กระบวนการนะคะแนวคิดก็คือส่วนตัวเป็นคนที่ปกติจะวาดแนวใช้สีที่ วาด ธรรมชาติทั่วไปที่เห็นได้แต่ว่าครั้งเนี้ยที่วาดก็คือแหวกแนวกว่าเดิมก็คือไม่ปกติไม่เคยใช้สีนี้เลยแล้ว มันเหมือนเป็นการ เขาเรียกอะไรลองอะค่ะปกติจะเป็นคนกลัวมากกับการใช้สีอะไรเงี้ยแต่ว่าระยะหลังเอ่อ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์หลายท่านด้วยนะคะที่เอ่อได้มีโอกาสทำงานด้วยแล้วก็ได้เขียน landscape แล้ว ประกอบกับหนูได้ไปเห็นงานหลายๆที่มาแล้วมันเกิดการแบบ อยากลองแนวใหม่ดูบ้างเพื่อเปิดประสบการณ์การที่ตัวเองจะได้ไม่กลัวนะคะเพื่อได้ต่อยอดในอนาคตแล้วก็สีนะคะที่เห็นก็จะเป็นสีโทนเอ่อโทนเย็นนะคะหนูจะตัด หนูจะเอาโทนเย็นนะคะมาไว้เป็นพื้นต้นไม้แทนสีสีจริงนะคะแล้วก็ใช้ ใช้สีเหลืองนะคะที่บังคับให้เป็นแสงนะคะซึ่งปกติหนูจะกลัวกันขัดแสงมากเพราะว่าหนูคัดแสงไม่ค่อยขึ้น แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยแบบว่า เอ่อตอนทำก็มีกังวลบ้างนะคะเพราะว่าเอ่อมันคัดยังไงก็คัดไม่ขึ้นโดยปกตินะคะที่ถ้าใช้สีแบบเดิมหนูก็เลยลอง ลองบังคับใช้สีแบบนี้เพื่อที่จะใช้ให้มันเป็นโทนสว่างแล้วแล้วก็เอ่อมาผนวกกับ เอ่อ ตัวเองเป็นคนชอบเขียนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งนี้ก็เป็นการทำงานที่ชิ้นใหญ่ในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนในขนาดนี้ก็ ก็ถือว่า เอ่อท้าทายเหมือนกันค่ะ
เอาเลยมั่นใจมั่นใจเลยไม่ต้องมั่นใจเลยไม่ต้องกลัว
งานนี้
ดีอยู่แล้ว
อ่าผมลองทดลองเทคนิคครับเอาดินมา อ่ามาติดบนเฟรมครับแล้วก็ลอง paint สีดู
มันแล้วดินมันติดยังไงคะ
อ่าผสมกาวครับกาวอ่าที่เอาเอง
โอ้คุณพร้อมนะเนี่ยคุณพกกาวมาด้วย
ผสมข้าวเหนียว ผสมข้าวเหนียวแล้วปั้นเลย เอาต่อเลย
อ่าปกติผม ไม่ค่อยได้เขียนงานไวแบบอย่างที่กล่าวมาเมื่อวาน ครับอันนี้ก็เป็นรูปวิวรูปที่สองครับที่ผมทำ ค่อนข้างประมาณ
ขอบคุณมากเลยวันนี้ ได้พานักศึกษาไปดู ไปดู ผลงานนะครับแล้วก็ดูสถานที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ขอบคุณว่าที่ เนี่ย ด็อกเตอร์นะ <laughs> นะว่าที่ด็อกเตอร์เจริญเจริญสุขนะครับ แล้วก็เนี่ยพี่เขา พี่นงเครานะครับ พี่นงเครารุ่นพี่ของพวกเรานะตบมือพี่นงหน่อย เออ ก็วันนี้เนี่ย อาจารย์มาประทับใจนะ ก็ต้องขอบคุณท่านประธานหลักสูตร แล้วก็ท่านอาจารย์ทองใหม่ นะได้พานักศึกษา มาเรียนรู้นอกสถานที่ ทำไมอาจารย์ถึงพูดคำนี้เนี่ย ไอการเรียนเนี่ยมันมี มันมีอยู่ สอง step ใหญ่ๆ ก็คือว่าหนึ่ง เรียนรู้อยู่ในชั้น สอง เรียนรู้อยู่กับพื้นที่ เราเป็น หลักสูตรที่ต้อง เรียนทั้งสองสิ่ง ก็คืออยู่ในชั้นเรียน แล้วก็มาสัมผัสกับบรรยากาศโดยตรง ผมก็ ขอบคุณนะครับคณาจารย์แล้วก็วิทยากรแล้วก็นักศึกษาของพวกเราอีกครั้งหนึ่งขอให้รัก แล้วก็มีความภาคภูมิใจในความเป็นทัศนศิลป์และก็ราชภัฏทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ